ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเตรียมการ เวลา สถานที่ สีถี่ยอหนิวนิ่งอึ้งเมื่อได้ฟัง เหมือนความคิดว่างเปล่าทว่าเมื่อ ได้เห็นฮานลี่จริงจังเช่นนี้เขารู้ว่านี่คือสิ่งสำคัญที่ตัดสินว่าเขาสร้างความชอบได้หรือไม่ เขาจึงก้มหน้าครุ่นคิดอย่างหนัก หลังจากผ่านไปชั่วขณะ นึกออกแล้ว ทันใดนั้นสีถี่ยอหนิวเงยหน้าขึ้นตะโกนเสียงดัง ใบหน้าเต็มไปด้วย ความดีใจ ข้าจำได้เทพเซียนหญิงเคยเอ่ยว่าก่อนที่จะไปเข้าร่วมการประลองเทพเซียน ต้องการให้เทพเซียนชายไปสถานที่เรียกว่าหุบเขาปลายทักษิณกับนางก่อน เหมือนนะว่า ที่นั่นก็มีเทพเซียนคนอื่นอยู่ หุบปลายทักษิณ ฮานลี่ย้ำเบาๆสองครั้งในความคิดว่างเปล่าเหมือนนะว่าไม่ เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ฮานลี่เคลื่อนสายตาไปยังสุนัขสองซุน ถ้าหากมีสถานที่แห่งนี้จริงแล้วก็เจ้าถิ่นคนนี้ น่าจะต้องรู้ถึงจะถูก เมืองจอยาหยวนไม่มีสถานที่เช่นนี้ ถ้ามีหุบเขาที่ว่านี้จริงข้าต้องจำได้อย่างแม่นยำ สุนัขสองซุนขมวดคิ้วส่ายหน้าซ้ายขวาไม่หยุด เจ้าจำไม่ผิดนะ ฮานลี่เคลื่อนสายตากลับมายังร่างของสีทียอหนิว น้ำเสียงฟังดู เยือกเย็น ไม่ผิดแน่นอนผู้หญิงคนนั้นยังบอกอีกว่าถ้าเร่งเดินทางครึ่งวันก็สามารถพบกับ สหายของนางที่หุบปลายทักษิณ สีทียอหนิวรีบยืนยัน ระยะทางครึ่งวัน ถ้าเป็นระยะทางเดินเท้าของคนธรรมดา ก็ยังไม่ออกจาก บริเวณใกล้เคียงเมืองจอยาหยวนทว่าทั้งสองเดินทางด้วยสัตว์บินได้ เช่นนั้นขอบเขตยิ่ง กว้างมากขึ้นแต่ก็ไม่น่าจะออกนอกบริเวณเขตหลานโจวถึงจะถูก ฮานลี่คิดใคร่ครวญเจ้าทั้งสองรู้ว่าทั้งเขตหลานโจวมีสถานที่เรียกว่าหุบปลายทักษิณหรืออะไรปลาย ทักษิณไหม ฮานลี่เอ่ยถามทั้งสองด้วยสีหน้าผ่อนคลาย สุนัขสองซุนและสีถี่ยอหนิวหันสบตากัน และเอ่ยปากขึ้นพร้อมกันว่า วัดปลายทักษิณ เขาปลายทักษิณ มีสองสถานที่ที่เรียกว่าปลายทักษิณ ฮานลี่นิ่งอึ้งเวียนศีรษะขึ้นทันใด คุณชาย ไม่ใช่ขอรับมีเพียงที่เดียวเท่านั้น สุนัขสองซุนแย่งตอบ วัดปลายทักษิณนั้นตั้งอยู่บนเขาปลายทักษิณ สีถี่ยอหนิวเอ่ยอย่างไม่ยอมแพ้ อ๋อ เยี่ยมเลยเห็นทีหุบปลายทักษิณนั่นน่าจะใช่ที่นี่แหละ ฮานลี่เอ่ยเบาๆ แต่ว่าคุณชายพวกเราไม่เคยได้ยินว่าใกล้เขาปลายทักษิณ มีหุบปลายทักษิณ อะไรนั่น เป็นการเข้าใจผิดหรือเปไล่อา สุนัขสองซุนเตือนด้วยความสงสัย ทันทีที่ได้ยินฮานลี่ยิ้มอย่างมีนัย คือที่นี่ไม่ผิดแน่ พวกเจ้าไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรไม่มีทางรู้จักที่แห่งนี้เดาว่าที่นั่นต้องเป็นที่พำนัก ของผู้บำเพ็ญเพียรบางกลุ่มฮานลี่คิดอย่างตื่นเต้น เขาปลายทักษิณตั้งอยู่ที่ใดแน่หลังจากตื่นเต้นฮานลี่เพิ่งคิดได้ว่ายังไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัดจึงเอ่ยถามขึ้นคุณชายเขาปลายทักษิณอยู่ทางใต้สุดของเขตหลันโจวห่างจากฝั่งตะวันตกของ เมืองกวางกุ้ยสี่สิบลี้สุนัขสองซุนเอ่ยด้วยเสียงนอบน้อม ทางใต้ของเขตหลันโจวฮานลี่ขมวดคิ้วไปคนละทางกับหุบเขายาพิษที่ จะต้องไปลอบสังหารพอดีเหนือใต้ไม่ไปทางเดียวกันเห็นทีเขาต้องยอมเดินทางหลาย รอบเสียแล้วสุนัขสองซุนเมื่อกลับไปเจ้าจงแต่งตั้งให้สีถี่ยอหนิวเป็นรองประมุขพรรคจตุรสุข ข้ารู้ว่าเจ้าไม่พอใจแต่ในเมื่อข้าตกปากรับคำแล้วก็จะต้องทำตามคำพูดฮานลี่ กำชับสุนัขสองซุนมีกล้าคุณชายว่าเช่นไรข้าน้อยก็ทำเช่นนั้นไม่มีแม้แต่ถ้อยคำเคืองแค้น ทันทีที่สุนัขสองซุนได้ฟังก็ตกใจนึกถึงคำพูดที่ฮานลี่เคยพูดกับเขาครั้งแรกสีหน้าก็ยิ่งขาวซีดวางใจเถอะเจ้าภักดีหรือไม่ข้าย่อมรู้แก่ใจนี่คือยาถอนพิษจะช่วยขจัดพิษออก จากร่างของเจ้าจนหมดเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลนี่คือสิ่งที่ข้ารับปากเจ้าไว้ข้าปฏิบัติอย่าง เสมอภาคไม่ลวงหลอกเจ้าหรอกฮานลี่เอื้อมหยิบขวดยาออกมาส่งให้กับสุนัขสองซุน สุนัขสองซุนเห็นเช่นนี้ก็ดีใจเป็นล้นพ้นพิษยาสลายจิตในร่างของเขาทำให้ เขากินไม่ได้นอนไม่หลับมาตลอดตอนนี้สามารถขจัดออกได้จะไม่ให้เขาดีใจได้ อย่างไรกันขอบคุณคุณชายขอบคุณคุณชายเพื่อท่านข้าน้อยยอมสละชีพแม้ตายก็ไม่เสียดายหลังจากสุนัขสองซุนรับขวดยาก็เอ่ยออกมาอย่างจริงใจ ฮานลี่พยักหน้าและไม่ปริปากพูดต่อที่เขามอบยาถอนพิษให้สุนัขสองซุนอย่างง่ายดายนั้นเพียงเพราะรู้สึกว่าการมอบ ยาถอนพิษให้สุนัขสองซุนเดือนละครั้งมันช่างวุ่นวาย อีกทั้งเขาจะต้องออกจากเมื่อจอยาหยวนช่วงระยะเวลาหนึ่งดังนั้นในเมื่อมันวุ่นวายเช่นนี้เขายอมกำจัดทิ้งไปเสียจะ ดีกว่าถ้าวันข้างหน้าทั้งสองมีใจคิดทรยศเขาแล้วก็เขาจะรีบกำจัดเสียให้สิ้นซากและ ให้คนอื่นขึ้นมาแทนและตอนนี้ฮานลี่ยังไม่จำเป็นต้องใช้พรรคจตุรสุขเขาจึงตั้งใจใช้พรรคจตุรสุขเป็น หนึ่งในเส้นทางถอยฮานลี่รู้ดีว่าบนโลกนี้ไม่มีความภักดีที่ไร้เหตุผลแต่ละก็ไม่มีการทรยศที่ไร้เหตุผล เช่นกันใส่วนการใช้กำลังบีบบังคับอีกฝ่ายคือวิธีการออกคำสั่งที่ได้ผลง่ายที่สุดทว่าก็ เป็นวิธีที่ผู้น้อยสามารถทรยศหักหลังอีกฝ่ายได้ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าต้องการให้อีก ฝ่ายจงรักภักดีนานขึ้นจะต้องใช้บุญคุณและอำนาจรวมด้วยกันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ดังนั้นฮานลี่ให้ยาถอนพิษอีกฝ่ายด้านหนึ่งเพื่อทำให้สุนัขสองซุนภักดีต่อเขามาก ขึ้นในช่วงเวลาอันยาวนานอีกด้านหนึ่งเพื่อต้องการให้สุนัขสองซุนและสีถี่ยอหนิวเห็น ว่าวาจาของฮานลี่หนักแน่นน่าเชื่อถือพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นเมื่อมีความดีต้องปูน บำเหน็จและเมื่อมีความผิดต้องลงโทษทันเพื่อง่ายต่อการควบคุมทั้งสองยาม ห่างไกลนี่คือความคิดหลังจากที่ฮานลี่นึกตรึกตรองหลังจากฮานลี่เห็นสุนัขสองซุนกลืนยาถอนพิษจู่ๆก็เอ่ยคำที่ทำให้เขาทั้งตกใจ และดีใจ จากนี้ข้าจะให้จิตติดตามอยู่กับเจ้าที่นี่แต่ห้ามเจ้าใช้เขาไปก่อเรื่องแม้ว่าจิต ติดตามจะเก่งกาจแต่คนแปลกประหลาดบนโลกนี้มีมากนักไม่แน่ว่าอาจจะนำพา ความตายมาให้เจ้าได้เจ้าจงจำให้ดีฮานลี่เอ่ยเสียงขรึมขอรับข้าน้อยจะจำไว้และจะเตรียมการเรื่องท่านจิตติดตามให้เรียบร้อย คุณชายวางใจเถอะสุนัขสองซุนพยักหน้าไม่หยุดราวกับลูกไก่จิกเม็ดข้าวสาร ถ้าไม่เป็นเพราะเขาไม่ต้องการให้จิตติดตามคอยปกป้องทั้งยังมีร่างกายดึงดูดให้ ผู้คนสนใจจึงไม่สะดวกที่จะพาเดินทางไปด้วยละก็เขาจะมอบจิตติดตามให้คนคนนี้ ดูแลแทนได้อย่างไรกันฮานลี่ถอนหายใจแอบส่ายหน้าในใจทั้งอาลัยอาวรณ์พวกเจ้าทั้งสองจงระวัดงอตัวให้ดีไปได้แล้ว ระยะนี้ไม่ต้องมาพบข้าข้าต้องเดินทางไกลไม่รู้เมื่อไรถึงจะกลับฮานลี่โบกมือให้ทั้งสองกลับไป สุนัขสองซุนและสีถี่ยอหนิวเมื่อได้ฟังก็คารวะและถอยออกจากห้องไปภายใน ห้องเหลือเพียงแค่ฮานลี่ซึ่งกำลังครุ่นคิดบางอย่างออยู่หุบปลายทักษิณนี้จะมีผู้บำเพ็ญเพียรประเภทไหนอยู่กันนะ ถ้าไปหาถึงที่จะไม่เหมาะสมไปหน่อยไหมจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่าฮานลี่ครุ่นคิดอย่างหมกมุ่นเวลานี้เขาจิตใจล่องลอยเข้าสู่ภวังค์โดยสิ้นเชิงสุริยันและจันทราเปรียบเสมือนกระสวยที่ทำให้เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแค่ พริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้วสองเดือนและเมืองจอยาหยวนเวลานี้ก็หาคนที่ชื่อฮานลี่ไม่ พบอีกทั้งเวลายาวนานมากต่อจากนี้ก็ไม่ปรากฏแม้แต่เงาของชายหนุ่มนามว่าฮานลี่ อีกต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเขาปลายทักษิณหุบปลายทักษิณและชายหนุ่ม เมืองกวางกุ้ยตั้งอยู่ทางใต้สุดของเขตหลันโจวเมืองไม่ใหญ่นักมีประชากรเพียง ไม่กี่แสนคนซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของเมืองใหญ่อย่างเมืองจอยาหยวนเท่านั้นทว่าที่แห่งนี้ ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขาสามด้านส่วนอีกด้านติดกับทะเลสาบทิวทัศน์งดงามเป็น สถานที่ที่เหมาะกับคนในตระกูลร่ำรวยมาเยือนในยามว่างอีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังเป็น แหล่งผลไม้หายากหลายชนิดไม่สามารถพบเห็นได้ที่อื่นดังนั้นเมืองเล็กๆนี้ก็ถือว่า พอมีชื่อเสียงอยู่เช่นกันเขาปลายทักษิณตั้งอยู่ไม่ไกลจากฝั่งตะวันตกของเมืองกวางกุ้ยซึ่งมีความสูงสามพันกว่าเมตรถูกหมอกปกคลุมตลอดทั้งปีภูเขาแห่งนี้คือภูเขาที่สูงเป็นอันดับสี่ของ เขตหลันโจวทั้งยังมีวัดปลายทักษิณที่ขนาดไม่ใหญ่นักบนยอดเขาเป็นเพราะคำ ทำนายของวัดแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากแม้หนทางจะยากลำบากทว่าทุกปีก็ยังมี ขุนนางและผู้สูงศักดิ์มาจุดธูปขอพรบริจาคธูปเทียนน้ำมันและเงินให้แก่วัดอย่างล้น เหลือจึงทำให้ตะเกียงและธูปถูกจุดไม่ขาดส่งผลให้ชื่อเสียงเลื่องลือไกล ส่วนในป่าเชิงเขาปลายทักษิณเวลานี้มีคนคนหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขียวชอุ่มต้นหนึ่งมือทั้งสองกุมวัตถุที่เปล่งแสงสีแดงวิบวับเคลื่อนย้ายไปมาบริเวณ จุดตันเถียนทันใดนั้นร่างของเขากระตุกตามมาด้วยเสียงหายใจติดขัดแสงสีแดงของวัตถุที่ อยู่ในมือเริ่มอ่อนแสงลงจนเผยให้เห็นสภาพที่แท้จริงนั่นคือหยกสีมรกตอันงดงามชิ้น หนึ่งหยกนี้ไม่เพียงแต่บริสุทธิ์ไร้ตำหนิอีกทั้งภายในหยกยังมีแสงสีแดงปรากฏออกมา แค่เห็นก็รู้ว่าหยกชิ้นนี้ล้ำค่าอาไม่ได้เป็นเพียงหยกทั่วไป เขาคนนี้ค่อยๆนำหยกออกจากบริเวณท้องจากนั้นเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าจึง เผยให้เห็นใบหน้าแสนธรรมดาของชายหนุ่มคนหนึ่งเขาก็คือฮานลี่ผู้ซึ่งหายตัวไปจาก เมืองจอยาหยวนฮานลี่ก้มหน้าลงมองสิ่งของในมือใบหน้าปรากฏความดีใจอย่างงอดไม่ใดตั้งแต่ได้รับหยกสุริยันอุ่นจนถึงตอนนี้เขาได้พยายามขจัดพิษออกจากร่างมา ตลอดทางระยะเวลาประมาณครึ่งเดือนมาแล้วจนกระทั่งวันนี้เขาถึงสามารถขจัด พิษได้จนสิ้นซึ่งมันไม่ง่ายเลยจริงๆและความรู้สึกเจ็บปวดเข้ากระดูกขณะถอนพิษยิ่ง ทำให้ฮานลี่ทรมานแสนสาหัสนึกย้อนกลับไปก็ยังรู้สึกหวาดกลัว ทว่าหยกสุริยันอุ่นชิ้นนี้ช่างเป็นสิ่งพิเศษคิดไม่ถึงว่าจะสามารถดูดซับพลังของเขา และทำให้ร่างกายขับพิษออกได้โดยง่ายถ้าไม่ค้นพบสิ่งนี้เห็นทีเขาคงต้องใช้เวลาอีก หลายสิบวันกว่าจะขับพิษออกมาได้หมดเมื่อคิดถึงตรงนี้ฮานลี่นำหยกใส่เข้าไปในกล่องไม้ข้างกายและเก็บไว้ติดตัวอย่างระวัง หลังจากนั้นก็ลุกยืนขึ้นขยับมือและเท้าที่เริ่มชาย้อนนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเผชิญเมื่อ สองเดือนก่อนวันนั้นหลังจากที่ฮานลี่เตรียมการเสร็จวันถัดมาเขาก็ไปที่จวนม่อเพื่อฟังข้อมูล ของหุบเขาเผด็จการและโอหยางเฟยเทียนจากฮูหยินเหยียนก่อนที่จะขี่ม้าพันดีที่ ได้รับจากจวนม่อแล้วจากไปเขารีบเร่งเดินทางทั้งวันทั้งคืนจนในที่สุดก็มาถึงหุบเขา เผด็จการภายในเวลาสิบวันจากการสังเกตและลอบเข้าไปอยู่หลายวันฮานลี่ก็ได้โอกาสเหมาะเมื่อโอหยาง เฟยเทียนออกมาชมพระจันทร์เพียงลำพังขณะที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังตัวเขาหยิบ ศาสตรายุทธออกมาบริกรรมคาถาใช้ยันกระบี่และในชั่วพริบตาเดียวก็สามารถบั่น คอปลิดชีวิตโอหยางเฟยเทียนลงได้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นและง่ายดายอุปสรรคสักนิดก็ไม่มีจนเกือบทำให้ ฮานลี่สงสัยว่าผู้ที่ถูกสังหารเป็นตัวปลอมทว่าหลังจากตรวจสอบรอยแผลเป็นและ ปานตามร่างกายถึงได้มั่นใจว่าไม่ได้สังหารผิดคนฮานลี่ถึงได้หิ้วศีรษะของเขากลับ เมืองจอยาหยวนด้วยความหดหู่เมื่อกลับถึงจวนม่อหลังจากเขามอบศีรษะของโอหยางเฟยเทียนให้ฮูหยินเหยียน ตรวจสอบฮานลี่ถึงได้รู้จากปากของนางว่าโอหยางเฟยเทียนผู้นี้ได้ฝึกวิชาเกราะจักรพรรดิวิชาที่ทำให้ร่างกาย แข็งแกร่งที่สุดในยุทธภพอาวุธใดก็มิอาจทำร้ายเขาได้แม้แต่คมดาบของทหารสวรรค์ ที่สามารถตัดเหล็กได้ราวตัดดินก็ทำร้ายเขาไม่ได้แม้แต่น้อย คิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกฮานลี่สะบั้นคอขาดได้เพียงชั่วครู่ ฮานลี่ถึงได้เข้าใจเป็นไปได้มากว่าโอหยางเฟยเทียนมองยันกระบี่ของเขาเป็นเพียง แค่อาวุธลับบางอย่างดังนั้นจึงไม่ได้หลบหลีกสุดท้ายถูกฮานลี่สังหารอย่างง่ายดาย เรื่องราวที่เหลือไม่ซับซ้อนหลังจากฮูหยินเหยียนตรวจสอบศีรษะเรียบร้อยนางก็ นำหยกมาแลกยาถอนพิษกับฮานลี่เมื่อฮานลี่รับหยกมาก็ปฏิเสธคำเชิญชวนของฮูหยินเหยียนเขาไม่มีอารมณ์จะ ร่วมวงสนทนากับคนในจวนม่อจึงรีบเร่งออกจากเมืองจอยยาหยวนอีกครั้งเพื่อมุ่งไปยัง เขาปลายทักษิณฮานลี่ได้ทำการถอนพิษตลอดการเดินทางขณะเดียวกันก็ครุ่นคิดว่าจะรู้จักและ ผูกมิตรกับผู้บำเพ็ญเพียรในหุบเขาปลายทักษิณได้อย่างไรเพราะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคือธรรมะหรืออธรรมฮานลี่ไม่ต้องการเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าผู้ บำเพ็ญเพียรที่อยู่ในนั้นล้วนเป็นพวกปีศาจนอกรีตล่ะเขาเข้าไปหาถึงที่แล้วไม่ กลายเป็นอาหารให้พวกมันกลืนกินสิแปลกฉะนั้นครั้นฮานลี่มาถึงเขาปลายทักษิณก็เริ่มสอบถามเรื่องเล่าต่อกันมาและเรื่อง แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นของเขาปลายทักษิณจากคนในหลายหมู่บ้านบริเวณนั้นซึ่ง พอทำให้ได้ยินความเป็นมาเป็นไปอยู่บ้างคนในหมู่บ้านเล่าว่าทิศเหนือของเขาปลายทักษิณว่ากันว่ามีเนินเขาอันแสนเร้น ลับอยู่ตลอดทั้งปีเนินเขานี้ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาถึงขนาดยื่นมือออกไปจะไม่ สามารถมองเห็นนิ้วทั้งห้าได้โดยทั่วไปเป็นเรื่องปกติที่เขาปลายทักษิณจะมีหมอกปกคลุมทว่าสถานที่ที่มี หมอกหนาทึบตลอดทั้งปีเช่นนี้มันดูน่ามหัศจรรย์เกินไปดังนั้นจึงมีชาวบ้านที่ใจกล้าบางคนเสี่ยงชีวิตเข้าไปหลายครั้งแต่เรื่องประหลาด คือทุกครั้งที่มีคนเข้าไปล้วนแต่ต้องหลงทิศทางและไม่นานนักก็จะเดินออกจาก หมอกเหล่านั้นกลับมายังที่ที่เพิ่งออกเดินทางอย่างไม่รู้ตัวทำให้พวกเขาล้วนตกตะลึง เนื่องด้วยเนินเขาแปลกพิลึกเช่นนี้เข้าไปก็ไม่เกิดเรื่องใหญ่อะไรดังนั้นชาวบ้าน มากมายจึงบุกเข้าไปอย่างไม่เบื่อหน่ายเพื่อต้องการจะไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ทว่าดู เหมือนการกระทำนี้จะทำให้หมอกหนาบนเนินเขาเคืองโกรธไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรที่ ชาวบ้านบุกเข้าไปในเนินเขาแต่ไม่สามารถออกจากหมอหนาทึบได้ในทันทีและกลับ ถูกกักขังอยู่สองสามวันจนหิวโหยไร้เรี่ยวแรงถึงสามารถเดินออกจากหมอกหนาได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็มีเพียงไม่กี่คนกล้าบุกเข้าไปจนท้ายสุดชาวบ้านก็มองเป็นเรื่อง ปกติและไม่ใส่ใจอีกหลังจากฮานลี่ได้รู้เรื่องนี้ก็แอบดีใจ รู้ว่าเนินเขาแห่งนี้เป็นไปได้มากว่าก็คือสถานที่ที่เขาตามหาและถึงแม้จะไม่ใช่ หุบเขาปลายทักษิณก็มั่นใจได้ว่าเป็นที่พำนักของผู้บำเพ็ญเพียรท่านอื่น สิ่งที่ทำให้ฮานลี่ดีใจที่สุดคือจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเหล่านั้นจิตใจเจ้าของ สถานที่แห่งนี้ไม่ได้ชั่วร้ายน่าจะไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรที่เจอหน้าก็ลงมือสังหารประเภท นั้นจึงยังพอมีหนทางเจรจาสานสัมพันธ์แม้เป็นเช่นนี้ฮานลี่ก็ยังไม่คิดไปเยี่ยมเยียนแต่ยังคงอาศัยอยู่ในป่าเขาคิดจะไป ด้วยสภาพที่สมบูรณ์หลังจากที่ขจัดพิษในร่างกายหมดสิ้นเผื่อว่าถ้ามีอะไรผิดปกติ ตัวเองจะได้พอมีโอกาสเอาตัวรอดฮานลี่คิดได้เช่นนี้จึงคิดจะขอที่พักและอาหารจากคนในหมู่บ้านเพื่อพักผ่อน หนึ่งคืนและพรุ่งนี้เช้าจะเข้าไปในเนินเขาประหลาดนั่นเสียที ดังนั้นฮานลี่จึงเดินออกจากป่าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง เพิ่งจะเข้าถึงหมู่บ้านฮานลี่เห็นชายคนหนึ่งอายุราวๆสิบห้าสิบหกสวมชุดสีขาว กำลังยืนคุยอะไรบางอย่างด้วยท่าทางดีใจกับชาวบ้านสองสามคนหน้าหมู่บ้านฮานลี่ตกตะลึงเล็กน้อยคนนอกที่ปรากฏตัวขึ้นที่นี่เวลานี้เป็นไปได้มากว่าไม่ใช่ คนธรรมดาเขาจึงใช้วิชาในตาสวรรค์มองดูอีกฝ่ายทันที หลังจากได้มองฮานลี่ดีใจอย่างบ้าคลั่งคิดไม่ถึงว่าร่างชายหนุ่มชุดขาวก็มีแสง สว่างเบาบางปกคลุมอยู่แต่ความสว่างน้อยกว่าเขาเพียงนิดเดียวเท่านั้นชายหนุ่มคน นี้คือผู้บำเพ็ญเพียรจริงๆชายหนุ่มที่ห่างออกไปเหมือนจะรับรู้ถึงสายตาที่จ้องมองเขาหันกลับมามองฮานลี่ และทันทีที่เห็นใบหน้าก็ปรากฏความดีใจรีบวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พี่ชายท่านนี้ก็มาหุบเขาปลายทักษิณใช่ไหมข้าน้อยว่านเสี่ยวซานตระกูลว่านจากเขาผาแห้งขอคารวะพวกเราขึ้นไปบนเขาพร้อมกันดีไหมชายหนุ่มวิ่งมาอย่างหืดหอบยังไม่ทันรอให้ลมหายใจตัวเองคงที่ก็รีบเอ่ยกับฮานลี่ทันที เวลานี้ฮันลี่ถึงได้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจนอีกฝ่ายมีหน้าตาหล่อเหลาผิวขาว นวลท่าทางราวกับคุณชายตระกูลใหญ่มีฐานะได้แน่นอนแต่เจ้ารู้หรือว่าหุบเขาปลายทักษิณอยู่ที่ใด หลังจากฮันลี่ได้ฟังคำร้องขอของอีกฝ่ายก็เอ่ยขึ้นอย่างนิ่งสงบแห่แห่ข้าได้ยินคนในบ้านบอกว่าหุบเขาปลายทักษิณอยู่ทางเหนือของเขา ปลายทักษิณผู้อาวุโสในตระกูลถูกหมอกหนากักขังไว้ตั้งอยู่ที่ใดนั้นข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด เมื่อถามชาวบ้านว่าหุบเขาปลายทักษิณอยู่ที่ใด พวกเขาเองก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ชายต้องรู้แน่ๆจริงไหมชายหนุ่มเกาศีรษะอย่างเก้อเขินจนสุดท้ายมองมายังฮันลี่ด้วยแวว ตามีความหวังน้องชายออกจากบ้านเป็นครั้งแรกใช่ไหม ฮันลี่ได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายพยายามกลั้นเสียงหัวเราะและถามยิ้มยิ้มพี่ชายดูออกด้วยหรือนี่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าไกลบ้านขนาดนี้ชายหนุ่มพยักหน้าอย่างขวยเขินเอาเถอะเช่นนั้นตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปเดิมทีฮันลี่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเนิน เขาประหลาดนั่นคือหุบเขาปลายทักษิณที่เขาตามมาหาทว่าตอนนี้เมื่อได้ฟังชายหนุ่มพูด เขากลับมั่นใจเป็นอย่างมากเยี่ยมไปเลยครั้งนี้ข้าจะได้เปิดหูเปิดตาเสียทีทันทีที่ชายหนุ่มได้ยินก็โห่ร้องด้วยความดีใจฮันลี่เมื่อได้เห็นก็ยิ้มเล็กน้อยเขาจะได้หลอกถามข้อมูลบางอย่างจาก อีกฝ่ายเพื่อจะได้รู้เรื่องผู้บำเพ็ญเพียรมากขึ้นเจ้าคิดจะเปิดหูเปิดตาอะไรที่หุบเขาทักษิณกันฮันลี่เดินนำชายหนุ่มไปยังเนินเขาประหลาดอย่างช้าๆที่แห่งนั้นถูกเขาสำรวจอยู่หลายครั้งจนจำได้อย่าง แม่นยำมากมายเชียวละข้าอยากเห็นวิชายุทธเคล็ดวิชาของตระกูลและสำนักอื่นและ ก็อยากแลกเปลี่ยนของที่ตัวเองชื่นชอบกับคนอื่นด้วยชายหนุ่มเอ่ยขึ้นโดยไม่คิด อ๋อฮันลี่ตอบรับเสียงเบาทว่าในใจเกิดความสงสัยทำไมฟังจากน้ำเสียงของ อีกฝ่ายแล้วหุบเขาปลายทักษิณแห่งนี้เหมือนมีผู้บำเพ็ญเพียรมารวมตัวกันมากมาย หรือยังมีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้นกันฮันลี่รู้สึกกังวลใจอย่างบอกไม่ถูก